สาวเซเลน่าไม่ใช่ตำรวจจ้า จากกรณีที่มีกระแสดราม่าก่อนหน้านี้ที่มีเหตุการณ์ว่ามีบุคคล 4 คน
ได้ไปจุดเทียนทานข้าวในกระท่อมกลางนา
ไม่ไกลจากศาลแม่ตะเคียนโสระพี ซึ่งหลังจากลุงพลกลับจากงานกฐิน ก็ได้ไปตรวจสอบว่าต้นเสียงกลางดึกที่มีเสียงดังนั้นมาจากไหน จนไปพบกับกลุ่มคนดังกล่าว ที่มีการสังสรรค์กันแล้วจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่าง จนมีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันในทางลบ ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพราะกลางดึกส่งเสียงดังและยังเป็นวันพระ ซึ่งเช้าวันถัดมาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เป็นแค่การทานข้าวกันเฉยๆ และปรึกษาเรื่องการทำ YouTube มุมกล้อง อะไรต่างๆ จากยูทูบเบอร์มือโปร สรุปก็คือเคลียร์กันแล้ว ว่ากินข้าวกันเฉยๆจริงๆ เหตุที่ต้องไปทานกันที่กระท่อม เพราะริมถนนฝุ่นมันเยอะมาก ซึ่งต่อมาก็มีชาวเน็ตพูดถึงสาวคนหนึ่ง หนึ่งในนั้นว่าเป็นตำรวจ อาจมาสืบอะไรบางอย่าง จึงแฝงตัวมาเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา และหัดมาเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ ล่าสุด สาวเซรีน่าก็ได้ไปร่วมงานกฐินที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่ลุงพลป้าแต๋นได้ไปถวายต้นกฐิน ซึ่งสาวเซรีน่าได้ยืนยันว่าบ้านตนไม่ไกลจากที่วัด จึงอยากมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย และตอบประเด็นว่าจริงๆแล้ว ตนเองไม่ได้เป็นตำรวจอย่างที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัย แต่ตนเองมีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับบริษัทบอดี้การ์ด คืออารักขาบุคคลสำคัญสำคัญที่เอเชีย VIP เหตุที่ตนมายังบ้านกกอก เพราะตนเองได้ยินข่าวคดีน้องชมพู่มาตั้งแต่ตอนแรกๆ และได้มีโอกาสติดตามลุงพล รู้สึกสงสารว่าโดนกล่าวหา และเมื่อดูบรรยากาศบ้านกกอก แล้วเห็นว่าสวย ธรรมชาติดี เลยอยากมาเยี่ยมชม และมาดูวิถีชาวบ้าน ตนเองเป็น FC ลุงพลมาระยะหนึ่งพอสมควร จึงอยากมาให้กำลังใจลุงพลด้วย มิได้มีเจตนาไม่ดีอะไร และที่เป็นข่าวลบก่อนหน้านี้ ตนเองอยากอธิบายให้เข้าใจว่า เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเฉยๆ หวังว่า FC ลุงพลจะเข้าใจ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญก็ดีใจ ก็เคลียร์กันไปแล้วนะคะ ว่าสาวคนนี้ไม่ได้เป็นตำรวจ แต่เธอเป็นเจ้าของบริษัทบอดี้การ์ดนะจ๊ะ ส่วนเรื่องเข้าใจผิด มันย่อมมีกันได้ เพราะสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ FC ลุงพลหวังดี ไม่อยากให้ลุงต้องเจออะไรที่ไม่ดีอีก ส่วนสองสาวก็ได้เคลียร์ตัวเองแล้ว อะไรพลาดพลั้งไปก็ให้อภัยกันนะจ๊ะ ขออนุญาตเจ้าของภาพ คุณเซเลน่าที่นำรูปมาประกอบคลิป เพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะ